ไม่ดูถือว่าพลาดนะเพราะคุณจะพลาดของดีจากแมนคอนเนอร์สำหรับใครที่สนใจนะอยากจะไปไกลกว่านี้ปัดขวาพาทัวร์เอาชัวร์ๆหน้าช่องมีทางเข้าสู่ครอบครัวให้เรียบร้อยแล้วนะฮะส่วนวันนี้จัดไหมเหมือนเดิมเพิ่มเติมคือไม่ต้องคัดสรรเองสำหรับวันนี้นะก็ไปดูกันที่พรีเมียร์ลีกอังกฤษกันก่อนแล้วกันนะสำหรับคู่แรกก็จะเป็นคู่ของนิวคาสเซิลกับเชลซีนะบอกได้เลยนะว่านิวคาสเซิลในบ้านของตัวเองคือของจริงแน่นอนนะเพราะว่าพวกเขามาพร้อมกับผลงานชนะรวดห้าเกมเหย้าในท้ายในลีกนะและผลิตสกอร์เป็นกอบเป็นกำทั้งสิ้นกว่าสิบแปดประตูเลยทีเดียวแถมเส้นทางลุ้นโควต้ายูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะซีซั่นหน้าก็ยังไม่จบนะฉะนั้นพวกเขาเน้นอยู่แน่นะจริงอยู่ที่ช่วงนี้เชลซีกำลังเข้มเต็มพิกัดเหมือนกันนะทว่าทว่าตลอดเก้าเกมเยือนท้ายในลีกกับกำชัยได้เพียงหนเดียวเท่านั้นและโดนทะลวงแนวรับยับเยินรวมสิบสามตุงเลยทีเดียวนะแม้สถานการณ์ในตารางจะเหมาะสมกับการแบ่งแต้มกันสุดๆแต่บอกตรงๆเลยนะว่าเจ้าถิ่นไม่ยอมแน่นะแนะนำว่าอยู่ฝั่งต่อไม่ง้อดวงนะเชลซีอาจจะกำลังอยู่ในช่วงที่มั่นใจจากฟอร์มการเล่นในช่วงหลังก็ตามนะกระนั้นนิวคาสเซิลเองก็เป็นทีมที่ผลงานแข็งแกร่งมากยามเล่นในรังนะยิ่งเป็นเกมสำคัญในการชิงตั๋วแชมเปี้ยนลีกโดยตรงด้วยนะมองว่าเป็นโอกาสที่ดีสำหรับเจ้าถิ่นที่มีแรงเชียร์หนุนหลังจะเดินหน้าคว้าชัยได้ในที่สุดนะเกมนี้ไปต่อที่นิวคาสเซิลไม่เขินแน่นอนนะฮะส่วนคู่ถัดไปนะไปดูกันที่ลิเวอร์พูลนะกับอาร์เซนอลสำหรับลิเวอร์พูลเองในบ้านยังสำหรับลิเวอร์พูลในบ้านยังเชื่อว่าขนมกินได้เสมอนะแม้ผลงานโดยรวมจะออกทะเลไปสักแค่ไหนนะแต่ฟอร์มในแอนฟิลด์เองก็ยังร้อนแรงและคว้าชัยไปถึงเจ็ดหนรวดนะแถมลั่นไกหน่อๆไปสิบเก้าประตูเลยทีเดียวฉะนั้นไม่ต้องห่วงเลยว่าพวกเขาจะผ่านแมตช์นี้ไปได้หรือไม่ประกอบกับทีมเยือนอย่างอาร์เซนอลนะที่เพิ่งจะเสียขวัญบุกพ่าย พี เอส เอ ไปหนึ่งประตูต่อสองนะและชวดเข้าชิงถ้วยยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกไปนะก็น่าจะยังช็อกและอาจจะต้องใช้เวลาเลียแผลใจสักระยะนะแถมทริปเยือนก็ไม่ใช่เรื่องง่ายที่พวกเขาจะรับมืออยู่แล้วฉะนั้นไม่แปลกเลยที่งานนี้ส่วนใหญ่จะขอเทใจไปเต็มพิกัดกับลิเวอร์พูลนะแต่ลิเวอร์พูลเองก็น่าจะกลับมาใช้ทีมชุดที่แข็งแกร่งอีกครั้งในเกมนี้หลังแพ้เชลซีในนัดที่แล้วนะกันนั้นแรงจูงใจพวกเขาก็เหมือนเดิมนะหลังจากที่คว้าแชมป์เรียบร้อยแล้วนะขณะที่อาร์เซนอลเองหวังจะแก้ตัวในเกมนี้นะหลังจากตกรอบแชมเปี้ยนลีกต้องมือเปล่าในฤดูกาลนี้นะเชื่อว่าทีมเยือนสู้ได้นะจากเรทที่เปิดมาสวนลองไปดีกว่านะฮะส่วนคู่สุดท้ายนะไปดูกันที่บาร์เซโลนานะกับเรอัลมาดริดนะฮะบาร์เซโลนาเองนะผ่านเกมหนักเมื่อกลางสัปดาห์ที่ลากยาวกว่าหนึ่งร้อยยี่สิบนาทีกับอินเตอร์มานะซ้ำแพ้ตกรอบไปอีกด้วยนะฮะเรียกว่าย่ำแย่ทั้งกายและใจจริงๆนะจึงต้องพยายามรวมพลังกลับมาคว้าแชมเปี้ยนลีกนะฮะซึ่งตอนนี้นำมาดริดอยู่สี่คะแนนนะยังดีที่สถิติในบ้านไว้ใจได้นะเมื่อเข้าวินไปถึงแปดจากเก้านัดที่ผ่านมาแต่ก็ปราบคู่แข่งระดับกลางถึงท้ายตารางซะเยอะซะด้วยส่วนทีมเยือนก็เหลือแค่รายการนี้ที่จะคว้าแชมป์นะและจะพลาดไม่ได้ข้อดีก็คือชุดขาวได้พักมาเจ็ดวันเต็มนะบวกช่วงหลังเล่นนอกบ้านได้เยี่ยมนะด้วยการชนะไปสามทริปรวดส่วนบาร์เซโลนานะเสียความมั่นใจไปพอสมควรหลังจากตกรอบตัดเชือกแชมเปี้ยนลีกไปนะขณะเดียวกันนะเรอัลมาดริดเองต้องการรักษาความหวังในการป้องกันแชมป์จนถึงที่สุดจึงต้องสู้อย่างเต็มที่นะแม้ทีมชุดขาวเองจะมาเยือนด้วยสภาพไม่เต็มร้อยก็ตามแต่ก็ยังมีทีเด็ดพอจะบุกมาเยือนแบ่งแต้มได้เกมนี้มุมเสมอเปิดกว้างเชื่อว่าวางสูงไว้ไม่น่าเสียหายนะสำหรับคู่นี้ เชื่อก็ตาม อยากถามก็คอมเมนต์ อยากได้ตัวเน้นก็หน้าโปรไฟล์ หรืออยากอยู่สบายนะ ก็ตามมาที่บ้านเขียวของพวกเราได้เลย รับรองเลยว่าจะถูกใจ เพราะว่าในบ้านเขียวของพวกเราก็จะมีตัวเน้น มีตัว วี มีตัวชุดให้ และมีอินฟูชั้นนำคอยให้คำแนะนำดีๆอีกมากมาย ยังไงวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สำหรับวันนี้ สวัสดีฮะ